มาครับวันนี้มากับช่างเต้ยครับผม มาเป็นแอดมินครับให้ช่างเต้ย
320
ครับวันนี้มาจะ ดูอาการครับ 320D วะ
320 D2 น่าจะเป็น
D2
D2 นะ
D2 ครับ
ไม่รู้รุ่นไหนก็ยังไม่รู้เลย
บอกว่าเครื่องน็อกว่างั้นครับผม เรากำลังจะมาดูครับ ประเมินครับผม การซ่อมครับทำเครื่องใหม่ โอ้ป่าปามเนาะ
เป็นลูกเบิดเลยนะ
ป๊าดปามนะแต่ขุดร่องมันเอายากเหรอขุดร่องนะ
อืม
นี่ครั้งนี้ขุดร่อง งาปัดทุสวนข้าวครับเพิ่งอ๋อตัว สื่อไว้น้อยๆตัวนี้ เสร็จละ
อ๋อนี่
นี่เลยนี่เลย โอ้เจอแล้วผม มาเจอแล้วผม
เจอในหัวพอดีเลย
เป็นรถของนายหัวว่างั้นครับ เราก็มาถึง หน้างานเรียบร้อยครับตอนนี้
เอาไก่อะไรทำไมขนเยอะจัง
นี่ครับ 320 D2
อเมริกาอะไร ไก่อเมริกา ไก่อะไรมัน
โอ้ตม
ฟังเสียงหน่อยขอฟังเสียงหน่อยครับ
ติดปีกสโลปด้วยเลยครับ
มาดีมาดีมาดีไม่มีไร
โอ้
เดี๋ยวก็ให้พรหมาดับมาไปอยู่เลยเนี่ย
หงไว้หน่อยนะเรียกหงบ่
อืม
หงดำ โอ้ มีหงด้วยอ่ะ
ฮัลโหล
เอารอฟังเสียงครับตอนนี้
อืม เดี๋ยวพ่อเบิ้งงานก่อนเดี๋ยวพ่อโทรกลับแป๊บนึง
ช่างเต้ยกำลัง ดูอาการครับ
โอเค เอาเลย
โอ้ ครับ ดับเครื่องดับเครื่อง
โอ้โหทำไมเบี้ย
ครับ อ้าว เอา ช่างเต้ยกำลังเช็คอาการครับผม
น้ำมันเครื่องไม่มีเลย
เออ
มันเกิดจากสายน้ำมันเครื่องแตกโดยที่เราไม่รู้เราไม่ทำงาน
โอ้ครับ
มันอยู่ข้างๆนู้นแล้วเราก็ไม่เห็นเลย
แล้วมันไม่มีสัญญาณเตือนเหรอครับ ชาร์จอะไรเลยครับ
ครับนั่นแหละผมก็เลยต้องเอามาจอดเลย
โอ้อาการ หนักเลย
โอ้โหน้ำมันก็ใหม่ๆเลย
โอ้ อาการนี้ เสียงเครื่องนี้ <laughs> ว่า
ต้องได้ยกเครื่องเหรอครับ
ยกมาคำว่ายกคือยกที่นี่ใช่ไหมครับไม่ได้ยกไปที่อื่นใช่ไหม หรือว่ายกไปที่อื่น
นับหนึ่งไหมวะนี่
น่าจะนับหนึ่ง
นับหนึ่งไหมนะครับนี่
สายน้ำมันเครื่องแตก ไม่ความเครื่อง
อันนี้เปลี่ยนทำมาแล้ว สายอะ
โอ้ครับ
สายเส้นบนนะครับ
เส้นนี้ไหม
ใช่
ไม่ปกติมันน่าจะมีเสียงอะไรเตือนนะ
เซ็นเซอร์เนาะ
มันเตือนตอนที่มันเรียบร้อยแล้วไง
โอ้ แก้ไขอะไรไม่ได้
ซ่อมอย่างเดียว
มีแต่ใช่ครับซ่อมอย่างเดียว
ครับนั่นแหละครับ
นับหนึ่ง
ไม่ต้องแก้ไขอะไรครับต้องซ่อมนั่นแหละ
อืม แล้วเราเอาอะไรยกลงเนี่ย
ฮะ
จะเอาอะไรยกลงครับเนี่ย
เอาไอ้โกอีกคันหนึ่งมายกได้ไหม
โอ้ได้ได้
เออเพราะมันมีอยู่อีกคันหนึ่งมายืนยก
นี่ช่างเต้ยกำลังคุยราคา โอ้ฟูจิใหญ่มาก
แล้วผมส่งไปที่บอกว่าไม่มีอะไรต้องรออีก15 วัน คือพอ เขาจะไปใช้รถไฟไง ก็เลยสั่งที่ศูนย์71เท่าไหร่
เออถ้าไม่ลงทุนก็ผมตอนนั้นมี รถคันเนี้ย เคยเคลมปั๊มแล้วรอบหนึ่งตั้งแต่แรกๆเลยตอนที่อยู่ในประกันปั๊มเชื้อเพลิงเนี่ย ของใหม่เป็นแสนนะแต่ถ้าของบู๊ก็ไม่ถึง
อันนี้ของใหม่นะ มันบอกว่าของใหม่จริงเลย ผมเอามามันก็ใหม่จริง
เออ
70,000เท่าไหร่70,000 78,000
ครับ
รวมค่าวงค่าแว็กอะไรด้วย เขาใส่ลูกค้าอยู่ มันเป็นเครื่องเปอร์กิน ปั๊มก็ปั๊มเปอร์กิน
ครับ
ตัวนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องไปหล่อเลี้ยงในปั๊มนะมันจะใช้น้ำมันปั๊มไอ้น้ำมันโซล่าเนี่ยหล่อเลี้ยงลูกปั๊มเอง
ครับ
แต่อย่าให้ปั๊มไอ้น้ำมันขาดบ่อย ลูกปั๊มจะพังไว
ตัวนี้ตอนนั้นแค่2,000 กว่าชั่วโมงเองได้เคลมได้อยู่
เออ มันอาการเป็นไงครับเนี่ย
อาการก็คือมันสตาร์ทไม่ได้มันดับเลยดับต้องอย่างนี้
อ๋อเหรอ
เออ
อืม
ดับทั้งทาง
ไม่มีการเตือน
อันนี้ของลูกค้าไม่มีแรง
ไม่มีการ
ครับ
แล้วก็เวลาร้อนๆเนี่ยสตาร์ทนานกว่าจะติด
เตือนเลย
อ๋อของเขาอาจจะยังไม่ตาย
ใช่
แต่ของผมมาตายเลยคือมันไม่มีอาการมาก่อนเลยนะ
ครับ
แล้วก็ดับเลยดับทั้งอย่างนี้เลย แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยจนกว่าเขาเอาปั๊มมาเปลี่ยน
แล้วน้ำมันก็ไม่ขาดบ่อยไหมน้ำมันโซล่าไม่ให้หมดบ่อยใช่ไหม
ไม่
อืม
มันถึงได้เคลมไง
อืม
เออมันอยู่ยังอยู่ในช่วง
อยู่ประกันอยู่
ประกัน ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของมันด้วยแหละตัวเนี้ย
อืม ถ้ายก ต้องได้ขยับรถหน่อยใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้เป็นสิ่ง
ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยวเราสามารถขยับให้ได้
เข้า อืม
ทีนี้ช่าง เข้าหน้างานที่นี่เลยใช่ไหม หรือว่าเอาเครื่องไปทางข้างนอก
เอาขึ้นรถไปครับ
เอาขึ้นรถไปนะ
เอาขึ้นรถไปแล้วมาดูแล้วก็
โอ้ ดูสูตรทำปีกสลบ
ใช่ส่วนที่มันเหลือเข้าลงตรงนี้
ครับ
มันก็ได้เสียใจ
ก็ทำให้เสร็จเลยไม่คือทำให้เสร็จไปเลย
ทำ หลายอย่างครับ
อืม
ผมจะได้ไม่ต้องมาวิ่ง
อ่าใช่ ที่ว่าผมทำเสร็จให้หมดหมดทุกอย่าง
ครับ เริ่มพรุ่งนี้เลยนะ
ลูกนี้ผมมาลื้อ
เออ
เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเตรียมลงเตรียมรอบมาด้วย
เตรียมมาช่างเตรียมมาแล้วผม
เตรียมรถมา
จะยกวันไหน
ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาแยกปั๊มแยกอะไรออกเสร็จ
อ่า
แล้วเราขยายรถเข้ามาแล้วยกเสร็จแล้วก็ออกไปเลยรถ
อ่าก็ อ่า
คือรถไม่ต้องมาจอดรอคือให้ผมเข้ามาถอดเสร็จ
อ่า อ่าได้รถอยู่ที่นี่รถอยู่ข้างหลังอยู่แล้วอ่า
ครับ ครับอืม
ไม่รถคันของนู้นทำงานผมอยู่ตรงนู้นน่ะ
ครับ ไม่
พอถ้าสมมติว่าช่าง
คือว่า ไม่อยากให้รถมาจอดรอไงไม่อยากให้เสียเวลา
อ่า ได้ได้
ผมรอได้นะผมถอดเสร็จแล้วนะสั่งรถเข้ามาเลยอย่างเงี้ยเออ
อ่าได้ได้ได้
เดิน
เออ
ก็ถ้าเป็น
แป๊บเดียว
ครับ
พรุ่งนี้เย็นก็พอดีเลยวันอาทิตย์ยกอันนี้
อืม
เออ
ครับอืม
ใช่
ก็ได้ครับ
แต่ผมไม่อยากจะเชื่อนะทำไมมันแพงอย่างปั๊มโซล่าเนี่ย
คือถ้าซื้อของศูนย์แพงหมดเลยครับทุกอย่างเลยเคสอะ
อืม
ทุกตัวเลย
แล้วอะไรทำไมไม่นำเข้ามา
ใครอะผมเหรอ
ไม่ไอ้ร้านเช็คปั๊มใหญ่ๆอย่างปทุมเงี้ยแท่นเช็คของแกแท่นเดียวเนี่ย42 ล้านใช่ไหม มีเจ้าเดียวในประเทศ
อ่าครับ
ปทุมดีเซลน่ะ เขาบอกว่าไม่มีอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ตามคือผมก็ตามหาที่เนี่ยถามพวกที่ใช้อยู่ที่ใต้ที่ชุมพรอะไรก็ไม่มีมีแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่ว่าเขาถอดบิ้วแล้วอะ
หรือว่าอาจจะเป็น ครับ
ถอดบิ้วก็พอมีแต่ว่าต้องมั่นใจช่างด้วยว่าเขาบิ้วมาแล้วที่มันแบบโอเคไง
ไม่มันมีอยู่ที่ปทุมและกาญจนบุรีมีสองเจ้าที่ทำแคทผ่านนะ
อืม
แคททุกรุ่นแกทำผ่านนะ
ครับ
เรื่องไอ้ปั๊มเชื้อเพลิงเนี่ยแต่ถ้าอื่นที่อื่นผมไม่มั่นใจ
คือมันเป็นลักษณะของว่าถ้าเกิดว่า ผู้ประกอบการถ้าต้องการความเร็วงานค้างอะงานก็ต้องซื้ออะ
อืมใช่
มันอยู่อย่างนั้นอะแค่นั้น
อืม
ครับ
ไม่ซื้อก็เราไม่ได้ทำงาน
เออ
แต่ราคาจะต่ำลงอยู่
ก็ต่ำลงมาอยู่ประมาณ40,000ครับ
อ๋อครับใช่
ก็ต่ำแล้ว
อู้น่าเสียดายรถมันใหม่ๆ
ซ่อมมาก็ใหม่เหมือนเดิม
มันกรอบไหม
D2
อ่ะ
สายมันเครื่องมันกรอบใช่ไหม
ใช่มันปริออกมาเลย
เป็นทุกคัน
คือมันก็มันระยะมันอ่ะมัน
ใช่ข้อเสียของไอ้ที่ว่าต่อไอ้ กองขึ้นมาไว้ข้างนอกข้อเสียตรงนี้อ่ะแต่ถ้าเขาทำเป็นแป๊บ หรือจะทำเป็นโอลิงหน้าประกบอย่างให้เหล็กนี้มันก็น่าจะดีกว่า
ครับ อืม
นี่มันจะส่วนมากจะกรอบตรงเนี้ยนี่
อืมใช่แล้วมันปริความปริแล้ว
อืมใช่
มันก็ซึมละ ก็นั่นละ
เอาตามนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้ามาตอนเช้า
ได้ครับ
ครับ
โอเคกี่วันเสร็จอะ
ผมมาปุ๊บเลยครับ
หงดำครับหงดำ โอ้มานี่เห็นฮอดหงดำปะ